ย้อนดราม่าหนิงไอรีน นักร้อง100 ล้านวิว ก่อนโพสต์เรื่องกราดยิง เคยดราม่าหนักมาแล้ว จากดราม่านักร้องสาวหนิงไอรีน เจ้าของเพลงดัง เขาคือมีใหม่วัยแท้ ก็ได้ออกมาทวิตข้อความลงทวิตเตอร์ส่วนตัว ถึงกรณีเหตุการณ์กราดยิงในห้างพารากอนว่า โลกนี้มันโสมม ประชากรล้นโลก สมควรแล้ว #กราดยิงสยามพารากอน และเป็นเราจะไม่ยิงแค่นี้หรอก #กราดยิงสยามพารากอน ข้อความนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์รุนแรง จนทำให้ค่ายต้นสังกัดไทดอนมิวสิกประกาศลงดาบระงับงานหนิงไอรีนทั้งหมดทันที พร้อมแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ยืนยันว่าไม่สนับสนุนพฤติกรรมและการกระทำดังกล่าวของศิลปิน ขณะที่ตัวหนิงไอรีนก็ได้ออกมาทวิตขอโทษผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวของตัวเอง โดยมีข้อความว่า หนิงต้องขอโทษทุกคนกับสิ่งที่หนิงได้ทำลงไป ทั้งหมดเกิดจากความผิดของหนิงเอง หนิงขอโทษทางค่าย และแฟนคลับหนิงเอง ทุกๆคนที่เห็นโพสต์ของหนิง หนิงขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง และได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ หนิงรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ความผิดทั้งหมดหนิงขอรับไว้คนเดียวค่ะ #พารากอน ก่อนจะมีดราม่าเรื่องทวิตพาดพิงเหตุกราดยิงที่ห้างพารากอน ย้อนกลับไปไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ หนิงไอรีนเคยเป็นข่าวร้อนแรงมาแล้วครั้งหนึ่ง หลังให้สัมภาษณ์ถึงนางเอก MV ของตัวเองอย่างชาลอตออสติน ในลักษณะไม่ให้เกียรติ โดยใน MV มีฉากที่หนิงและชาลอตต้องจูบกัน ซึ่งหนิงบอกว่าถือเป็นกำไรทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนแฮชแท็กแบนหนิงไอรีนร้อนแรงขึ้นมาทันที ในครั้งนั้นหนิงให้สัมภาษณ์ถึงฉากจูบกับชาลอตออสตินใน MV เพลงเขาคือมีใหม่วัยแท้ว่า อย่างฉากจูบกับชาลอตไม่อยากให้ตัดออกถ่ายจริงมีเต็มๆปากเลย โดยพิธีกรก็ได้ถามว่าฉากจูบคนถามฉวยโอกาสหรือเปล่า เธอก็หันไปตอบทันทีว่า บอกตรงนี้เลยว่าฉวย ทางด้านพิธีกรก็พูดเสริมขึ้นมาว่า MV ฉันทำอะไรก็ได้ ซึ่งหนิงก็ได้ยิ้มและขำพร้อมตอบกลับว่า ตามบทที่เหลือมันก็กำไร หนิงยังชื่นชมผู้กำกับด้วยว่าเหมือนผู้กำกับเข้าใจหนู เดี๋ยว take เดี๋ยว take หนูชอบผู้กำกับมาก เพลงหน้าหนูอาจจะเป็นผู้กำกับคนเดิม แน่นอนว่าการสัมภาษณ์ครั้งนั้นทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเป็นการฉวยโอกาสและไม่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ซึ่งในครั้งนั้นหนิงไอรีนได้ออกมาอัดคลิปขอโทษแล้วผ่านเพจ Facebook ซูเปอร์ลูกทุ่งโดยระบุว่า สวัสดีค่ะหนิงไอรีนนะคะ ก่อนอื่นหนิงต้องขอโทษทุกคน ขอโทษที่พูดออกมาโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีนะคะทำให้ทุกคนที่หนิงกล่าวถึงได้รับผลกระทบ หนิงเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ สัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว และจะนำมาเป็นบทเรียนในชีวิตว่าเราจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ